สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับ AMYD Channel ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์อาบีคนชอบไก่ค่ะ เป็น อี พี สองแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะมาดูกันว่าตื่นเช้ามาอาบีต้องทำอะไรบ้าง และเราก็จะมาแอบสัมภาษณ์กันนะคะ เพราะไอ้บอสใหญ่มันไม่ชอบให้สัมภาษณ์ไม่ชอบให้อะไรเกี่ยวกับไก่มันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
云上飞远，片片。
ต้องมานั่งเฮ็ดหยังนี่บี
เช็ดหน้า
เช็ดหน้า แล้วเอาอั่น เอาแนวล้วงคอมันเฮ็ดหยังน่ะ
เอา เศษ เอาเศษหญ้าออกจากคอมัน
เอาเศษข้าวเศษหญ้าออก อืม หีดออกบ่
แม่น
เอาออกทุกมื้อบ่ บีเอาออกทุกมื้อบ่
ทุกตัว
ทุกมื้อแล้วก็ทุกโตแม่นบ่
เช้าแลง
เช้าแลง
ยามหอบเอาออกยามมันหอบ ยามมัน ถูกแดดหลาย
โอ้ ตากแดดโดนโดนมันก็สิหอบก็เอาไก่เข้าแม่นบ่
ครับ
เช็ดน้ำตินั่น
แม่น
เช็ดให้มันเป็นหยัง
เฮ็ดให้กล้ามเนื้อมันแดง
เช็ดให้กล้ามเนื้อมันแดง มันจั่งสดติ
แม่น
มีตัวที่เด็ดบ่อยู่นี่หลายหลายนี่
ก็ มันก็ขีดปานกลาง
ปานกลาง
ครับ
อ้าว แล้วตัวใดที่เอาไปเปรียบแล้วเขาเอาเงินคืนน่ะ
อืม
อืม ไปเปรียบแล้วสิตีแล้ว
ครับ
เขาก็เลยถอน
ครับ
เขาเป็นหยังคือถอนวะ
เขาก็สิย้านอีกอย่างนะ
โบ
ปล่อยเขาไปเปรียบผู้เดียว
เขาสิย้านไอ้ตัง
ครับ
เพื่อ เราถือไก่เองติเดี๋ยวนี้
เราไปผู้เดียว
โอ้เขารู้จักเราอยู่ติ
มั่ว
มันไปขู่เขาไว้ฟู่ฟู่อยู่ติเขาจั่งสิย้าน ตากแดดให้มันเป็นหยังบี ให้มันสด เออ สดก็สดวะ เออ ให้มันแข็งแรงก็ว่า ให้มันสด อันนี้มาไว้หน้าบ้าน ตัวอยู่ในกรงมันว่าติ เขาถอน เบิ่งเอาโลดพี่น้อง จักหลายบ่หลาย นี่คืออยู่หน้าบ้านส่วนหนึ่งเด้ อีกหลังบ้านอีกเด้นี่ ลูกพี่ เฮ้ย ลูกพี่มึงเฮ็ดอยู่หลังบ้านบ่
แม่นเช็ดน้ำไป
เฮ็ดหยังพี่ตัง
นั่นล่ะ
เฮ็ดหยัง เช็ดน้ำไก่ แบ่งกันเช็ดติกับอาบี จักโตวะนับบ่ไหวเลย อาบีมันคือตากแดดเสร็จ เออช่วงนี้คือได้เช็ดน้ำซอยกันตัง ใกล้สิออกตีบ่ ปีนี้ไก่เฮาเป็นตาได้ตีหลายบ่บี
มันก็อยู่จังจังหวะ
บ่แม่นไก่เฮาเลี้ยงไว้แต่โดนแล้วนี่แหม คันบ่มีโควิดนะคันโควิดซา
ได้อยู่อยู่นำ
มันมันเพิ่งเริ่มหนุ่มใหม่หรือซุมไก่เฒ่านี่บี
เกิดนุ่มไม่แน่ไก่เฒ่าปีว่าหันแน่
โอ้ เฮ้ยปีว่างหันตัวใดเก่งวะบักซันโวติ
ว้าว นี่บ่
บักเหลืองน่ะ
เนี่ย
มันชื่อว่าหยังบี
เหมือนฝัน
โอ้บักเหมือนฝันเออกูได้ยินแต่ปีกายแล้วมันเป็นจั่งใดมาจั่งใดมันคือเงียบไปมันคือเหมือนฝันคักแท้ มันคือเหมือนฝันคักแท้บีมันคือเงียบไป
ขนหลุดเลี้ยวไปปล่อย
ของก็เอามาติบัดนี้
แม่น
เออแต่ขนมันงามดีว่ะ เออสวยสวย ตัวนั้นก็ด่างคือกันตัวนั้นดีตัวบักด่างๆบักนั้นเก่งบ่น่ะ นั่นนั่นด่างบักอัน เหลืองๆ ปีกเขียวๆจักหน่อยน่ะ
จริงอยู่
ชื่อหยังบักนี่
อยู่
ลีโอเออบักลีโอว่ะ เออเออไก่มันชื่อว่าหยังแหน่ก็บี บักเหมือนฝันหนึ่งบักเหมือนฝันสองบักลีโอ
สาม
สาม
แต้มปู
บักแลมโบ สี่
อย่างแล้วแล้วตะเกียบเขาเนี่ย
เออเสียงมันแทรกมามันว่าเราเว้ากันมันสิมาด่าที่จริงเราเฮ็ดอยู่เราบ่ได้เว้าซื่อซื่อ นี่ล่ะพี่น้องคันถามแหน่เว้ากันแหน่มันก็จ่มมันก็ว่า ก็คือเดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวข้อยสิร้อย อัดวิดีโออาบีใหม่เด้อมันมันร้องกากากแล้วมันด่าหมู่ข้อยแล้ว เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการสัมภาษณ์อาบีคนชอบไก่ อี พี สองของเราอย่างที่เห็นแหละเพื่อนๆคือถ้าไอ้บอสใหญ่มันรู้ว่าเราถ่ายคลิปหรือว่าเราสัมภาษณ์มันก็จะโวยวายแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าเขาไม่ชอบให้อะไรไม่ชอบให้คนมารู้เรื่องไก่ของเขาอะไรมาก เพราะว่าเขาไม่ชอบการถ่ายคลิปนะคะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะเดี๋ยวเราจะแอบมาทำคลิปกับอาบีอีกค่ะเป็น อี พี สามนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ